เฮ้ยนี่มันก้อนหินนี่นา
ต้องลากหมีมา
โมเดล
ด้วย
กินได้ยังไง
ก็ใช่ค่ะสิ
พายอะไปญี่ปุ่น
มันกินไม่ได้มันเป็นก้อนหินอย่าเอาเข้าปากนะ
จะติดเชื้อ
มันกินได
มันเอาไปใส่ตู้ป้ลาเหรอกินไม่ได้มันเป็นก้อนหิน
มันเป็นก้อนหินช็อกโกแลต
ไหนมันไม่กินไม่ได้
ดีอะ
อย่ากินมันกินไม่ได้
แต่เธอ
โมเดลคายออกมาคายออกมาคายออกมา มันกินไม่ได้ไหนอ้าปากสิมันเอาก้อนหินออกมา เอาก้อนหินออกมา มันเป็นก้อนหินมันกินได้ยังไงเนี่ย ก้อนหินเนี่ย โมเดลมันอันตรายนะเนี่ยก้อนหินกินได้ยังไง
ตัวเอง
ฮะ จริง
มันไม่ช็อกโกแลต
จริง
แต่ว่าเราไม่ได้ใจแข็ง
ฮานเอาออกมาเลยอ้าปากสิเอาก้อนหินออกมาอ้าปาก
ก็ส่งอาหารเข้าไปพายไง
อ้าปาก อุ้ยมันแหลกมันเป็นอะไรนะอ้าปากแลบลิ้นออกมาสิ อ้าวมันไม่ใช่ก้อนหินเหรอ มันเป็น
มันเป็นช็อกโกแลตก้อนหิน
เหรอหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
ที่ได้โลตัส
ไม่ต้องกินด้วยได้ไหม
ได้
กินนะ
กินเลย กินเลยกินเลย
อือหืออร่อยด้วยเอาอีกเอาอีก
เอ้ ยอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ
พูดอะไรพูด